เนื้อนุ่มมาก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์วันนี้นะคะเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวหอมบอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งฟูประมาณ2 นาทีก็ฟูค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าขนมปังในฝันนะคะ หนูแชร์หลายรอบแล้ว สูตรนี้เป็นสูตรที่3เพราะสูตรเก่าเจ๊ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะแอบเสียใจอยู่นะคะล้อเล่นค่ะ อย่านอกเรื่องไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเอาน้ำขุ่นค่ะบอแลกค่ะครีมอาบน้ำลักค่ะ ดินเบาค่ะ โลชั่นค่ะ โฟมล้างหน้าค่ะ แป้งข้าวโพด สีน้ำตาลค่ะผงหิมะที่ผสมน้ำแล้วค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ได้ไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวขุ่นไป9ช้อนค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ใส่โลชั่นนะคะ1ช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นโลชั่นตัวขาวอะ <laughs> สีมันก็เลยเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็โฟมล้างหน้าอีก1ช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นเจลล้างหน้านะทุกคนเขาจะเป็นเจลแบบนี้โอเคต่อจากนั้นใส่แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะค่ะก็ใส่ลัก1ปื๊ดค่ะรู้สึกมันจะปื๊ดไม่ได้ละต้องเท ปื๊ดหนึ่งใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแข็ง คนก่อนนะ คนเขาให้เข้ากัน อันนี้ไม่ได้ใส่สีเลยนะ ใช่ไหมไม่ได้ใส่สี เป็นสีขาวๆเลยค่ะทุกคน มันก็จะออกเป็นสีชมพูแบบ นิดๆนะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้ใส่ บอแลกลงไปค่ะ น้ำบอแลกที่ผสมน้ำแล้วนะคะ ค่อยๆเทแล้วก็คนๆแบบนี้ค่ะ มันจะเจ้มจนมากนะคะ ต้องค่อยๆระวังนะ จะแข็งเร็ว ถ้ายิ่งใส่ลักเยอะนะบอแลกก็ยิ่งแบบทำให้แข็งมากขึ้น นี่ค่ะ พอเราได้สลามแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะให้เราใส่ดินเบาเนาะเดี๋ยวเอาดินเบามา ใส่ดินเบา 1-2 ก้อน พี่พาใส่2ก้อนเลยนะนี่ประมาณนี้2ก้อนใส่เข้าไปในสลามเลยค่ะ ทีนี้แหละนวดกันมันเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้ ยังมีผงหิมะอีกนะ อันนี้ป้าพาพยายามทำให้เขาแบบไม่แข็งนะเหลวๆนวดกันแล้วจะได้เข้ากัน เดี๋ยวเอามือลงไปเลยนะ นี่ทุกคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ให้เราใส่บอแลกนะคะ ขยำเข้าไปอีก ถ้าติดมือคือใส่ได้เรื่อยๆ แต่ว่าต้องค่อยๆใส่นะ ไม่งั้นน่ะมันจะแบบแข็งมากเล่นไม่ได้ค่ะทุกคนนี่ค่อยๆยืด ได้แล้วค่ะทุกคนเนื้อนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเนื้อคือฟินมากค่ะ อันนี้ยังไม่เนียนเข้ากันดีนะ ดูสิ แต่ว่าคือ เนื้อนุ่มมากค่ะ ฟูสุดๆ อันนี้ยังไม่ได้นวดให้เข้ากันดี เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ผงหิมะอีกนะ ใส่3ช้อนนะคะ ใส่3ช้อนที่ผสมแล้วแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย1 2แล้วก็3แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาขยำเลย ขยำให้เนื้อนี้นะเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วทุกคนมาดูเนื้อกันนะคะ เนื้ออลังการสุดอลังมากๆยืดให้ดู นี่มันมีความแบบ เนื้อหิมะรวมกันกับดินเบาทุกคน แล้วจิ้มฟินมากฟัง เอ๊ะแล้วสีน้ำตาลเอามาทำอะไรอะ หรือว่าเขาใส่สีน้ำตาลไม่มีนะไม่ได้ใส่สีอะ งั้นเราใส่ลงไปแล้วกันนะไหนๆเราก็เอามาแล้วไงเอาสีน้ำตาลมาแล้วใส่สีน้ำตาลนิดนึง อู้สีน้ำตาลนี้เป็นสีผสมอาหารนะทุกคน รอบที่แล้วไม่ใช่สีผสมอาหารอู้ ปกติจะเป็นสีอะคริลิกค่ะทุกคน ครั้งนี้ไปเจอร้านเบเกอรี่แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นสีน้ำตาลก็เลยลองเอามาดูใส่ขวดดูจะได้บีบง่ายๆอี <laughs> ตอนนี้มันไม่น้ำตาลเท่าไหร่พี่พามันแบบ อุนตะ <laughs> โอเคอยู่เป็นกาแฟอยู่เป็นกาแฟอยู่อ่ะให้ แต่ว่ารู้สึกเหลวลงอ่ะเหลวลง โอเค ได้คือมันต้องน้ำตาลเข้มเลยเห็นไหมเหตุจำเป็นที่ต้องใช้สีอะคริลิกก็เพราะว่าสีผสมอาหารเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่มันต้องใส่เป็นจำนวนเยอะแล้วมันก็จะมีความแบบเจือจางเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เลิศค่ะพี่พาให้คะแนนน้อง10 คะแนนเต็มค่ะ ดีค่ะสูตรนี้เลิศๆปังๆเลยนะคะและท้ายคลิปนะคะจะมาฝากร้านให้นิดนึงนะคะเป็นร้านพี่เขาเนาะที่ซื้อของปาปาภาแบบสุดปังค่ะอลังการสุดซื้อไปทุกอย่างเลยนะคะวันที่ 25 พฤษภาถึง 5 มิถุนายนนี้นะพี่เขาไปออกที่งานเกษตรปราจีนค่ะแรกเลยนะคะข้างโรงเรียนปราจีนกัลยานีนะคะล็อกที่ 11 ขวามือนับจากทางเข้าเนาะ สอบถามยังไงเดี๋ยวดูใต้ล่างคลิปได้นะคะทุกคนพี่เขาขายถึงวันที่ 5 นี้นะคะทุกคนฝากอุดหนุนด้วยใครเจอของปาปาภาก็ไปสอยกันได้นะใครอยู่ปราจีนเนาะถ้าไงเราไปดู Q&A กันเลยค่ะน้องถามอะไรปาปาภากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้าซื้อกล้องมาใหม่ยังไม่ได้ปรับแสงกล้องเลยนะคะแสงเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะ นี่ก็ไม่รู้ว่าปรับตรงไหนเหมือนกันค่ะแสงแปลกๆนะเนี่ยพี่ผาดูความยืดนะคะความอลังการนะคะ ฝากอุดหนุนน้ำยาปาปาภาด้วยนะคะมีอุปกรณ์การทำมีสรามกระปุกบลาบลาบลาเนาะคำถามแรกกันเลยค่ะน้องถามว่า พี่พาชอบกินหมูไหมคะ แน่นอนค่ะ <laughs> จะตอบว่าเอ๊ะไม่กินพวกเดียวกันก็แบบเดี๋ยวจะเขินนะคะกินค่ะกินได้ค่ะหมู ก็คำถามที่สองนะคะพี่เกดรักแมวตัวไหนมากที่สุดคำตอบก็คงจะเป็นน้องนมนะคะเพราะว่าน้องนมจะชอบวิ่งเข้าห้องพี่เกดแล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเลยอะเนาะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะขอยกให้พี่พาเป็นเจ้าแห่งสลามเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นคำอวยพรมากกว่าคำถามนะคะก็ขอบคุณนะคะน้องๆมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาเป็นอย่างดีนะคะถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะมีอะไรดีๆเด็ดๆอย่างนี้เดี๋ยวจะเอามาฝากอีกแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ